Three, two, one.
ของคนเกษียณนะครับ
ลำดับที่สองนะคะ
นะครับวันนี้ลางานเพื่องานนี้โดยเฉพาะเนาะต้องขอบคุณมาก
ไม่สนใจสนใจอย่างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ไปบรรจุที่ท่าหลวง ไปบรรจุที่ท่าหลวงสี่ปีนะคะ คือตัวเองน่ะเรียนจบมศห้ารุ่นก่อนมาสุดท้ายแล้วก็ไปสอบ สอบทุน โดยที่ไม่รู้ว่าไอ้ที่ตัวเองไปสอบนี่มันคืออะไร ไปสอบตามเพื่อน ไปไปสอบได้
ครับเป็น ที่นะครับ กันครับ แต่งตัวสวยเหมือนกันครับคนนี้ ตอนนี้เปิด ครับ หากมีการจัดงานครั้งนี้มี
กับพี่ชายหน่อยสิ พี่ขาดคนดีเขารักเพียงเดียวเดียวพี่ขาดแดงใจเดียว ยืนนางเสียวเพราะคอยผู้รูปหล่อ รำรำรำมาสักนานกลับ รำวงสระบุรี คนดีจะหนีหน้าใคร มาแต่นะนางชื่อคนอื่นที่ไหนอะไร จะรำวงไทยนะเจ้าคนไทยสระบุรี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน